Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับวันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าในกรณีคนร้ายบุกชิงทองที่ร้านออโรราณห้างดังแห่งหนึ่งที่ลำลูกกาครับกวาดทองไปได้ร้อยกว่าบาทวันนี้ครับสมศักดิ์ หิรัญรุ่งนักข่าวภาคสนามเตรียมรายงานท่านแบบเรียลไทม์อยู่ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรภาคหนึ่งเรียนเชิญครับ บิ๊กอ้อเผยทราบตัวคนร้ายบุกชิงทองย่านคลองห้าอยู่ในระหว่างการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับ จากกรณีที่เมื่อวานมีคนร้ายบุกชิงทองในร้านทองกลางห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านคลองห้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้ทองรูปพรรณไปประมาณหนึ่งร้อยสิบสามบาทและคิดเป็นเงินประมาณ ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมายังห้องประชุมตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อประชุมติดตามความคืบหน้าคดีดังกล่าวร่วมกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีตำรวจกองบังคับการปราบปรามตำรวจสภ.ลำลูกกาและตำรวจชุดสอบสวนที่รับผิดชอบคดีซึ่งทางพลตำรวจโทอัครเดชได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากับสื่อมวลชนภายหลังการประชุมแล้วเสร็จอันหนึ่งมีรายงานข่าวว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทราบแล้วว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงเป็นยานพาหนะที่ใช้หลบหนีหลังก่อเหตุ รวมทั้งสืบสวนทราบแล้วว่าคนร้ายเป็นใครส่วนรายละเอียดอื่นๆยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับต่อไปสำหรับรายการที่ถูกขโมยไปประกอบไปด้วย หนึ่ง สร้อยข้อมือทองคำหนักห้าบาทจำนวนสองเส้นราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท สอง สร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทจำนวนสี่เส้นราคา ห้าแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ บาท สาม สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสิบห้าเส้นราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สี่ สร้อยคอทองคำหนักสามบาทจำนวนสิบเอ็ดเส้นราคารวม หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ห้า สร้อยคอทองคำหนักสี่บาทจำนวนสองเส้นราคารวม สี่แสนเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หก สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนสามสิบสี่เส้นราคารวม หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท เจ็ด สร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนยี่สิบหกเส้นราคารวม หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมมูลค่าความเสียหาย ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมมูลค่าทองคำกว่าหนึ่งร้อยบาท สมศักดิ์ หิรัญรุ่งถ่ายภาพกิติคุณสารคล่องรายงาน